ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดนวัตกรรมการเรียนรู้แห่งอนาคตสู่ความเป็นเลิศในการรักษาโรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบ ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสาขาวิชาอายุรศาสตร์หัวใจและหลอดเลือดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอ็ม ดี ซี ยู เมดยูมอ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและบริษัทเมโทรนิกประเทศไทยจำกัดร่วมกันสนับสนุนการเป็นสถาบันต้นแบบทางการแพทย์และถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งในและต่างประเทศนำเสนอนวัตกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ เมดยูมอ หลักสูตรนวัตกรรมการรักษาทาวิ หรือการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกผ่านสายสวนโดยไม่ต้องผ่าตัดหลักสูตรแรกของประเทศไทย ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยไทยมีสัดส่วนประชากรกลุ่มผู้สูงอายุหรือมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า สิบสอง ล้านคน หรือคิดเป็นสัดส่วนราว หนึ่งในหก ของประชากรไทย ถือเป็นอันดับสองในกลุ่มประเทศอาเซียน รองจากสิงคโปร์ นอกจากนี้โรคหัวใจยังคงเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุปัจจุบันผู้สูงอายุชาวไทยกว่า สี่แสน คน อาจมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับโรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบ ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน สำหรับการแถลงข่าวในวันนี้เป็นช่วงเวลาของวันหัวใจโลก ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนของทุกปี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้เปิดตัวโครงการ นวัตกรรมการเรียนรู้แห่งอนาคต เปิดทางสู่ความเป็นเลิศในการรักษาโรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์จุฬาที่จะมุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับการบริหารทางการแพทย์ และการศึกษาเพื่อประโยชน์สูงสุดให้แก่ผู้ป่วยและสังคม ในส่วนของแพลตฟอร์ม MedUmore ทาวิ ที่นำเสนอในวันนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด เสริมสร้างความเชี่ยวชาญและการเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้ประชาชนได้รับการรักษาที่ดีที่สุด นอกจากนี้ยังเป็นอีกช่องทางการสื่อสารที่มีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้แก่ประชาชน โดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจและดูแลสุขภาพหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาการแพทย์ของประเทศไทย ให้พร้อมรับมือกับความท้าทายของโรคหัวใจในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่ความสำเร็จในด้านการแพทย์เท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นการสร้างสังคมที่แข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะการดูแลสุขภาพของประชาชนเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม และเรามุ่งมั่นที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เป้าหมายนี้เป็นจริงค่ะ
คือเอออติกตีบมันตีบนะฮะแต่ว่ามันอาจจะมีบางส่วนที่รั่วได้นะแต่ว่าบางคนจะไม่มีตีบแต่รั่วอย่างเดียว นะฮะอันรั่วอย่างเดียวเนี่ยส่วนใหญ่มาจะมีสาเหตุอื่นด้วยนะอย่างเช่นอาจจะติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจ หรือมันก็อาจจะมีความเสื่อมของลิ้นแล้วทำให้รั่วได้เหมือนกัน นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าพอเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยเราจะเจอคนไข้โรคนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ให้ตัวเลขไปก็ก็ ถ้าเกินเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยเราก็จะเจอโรคนี้ถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ในอาการรุนแรง ต้องการการรักษา และต้องเรียนให้ทราบว่าโรคนี้เป็นโรคที่จำเป็นต้องรักษา มากที่สุดในกลุ่มผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจนะครับ
นวัตกรรมในการรักษาทาวี่อะค่ะมีจุดเด่นอย่างไรบ้าง
ต้องต้องบอกว่า สมัยก่อนเราก็ให้อาจารย์ชนาพงศ์นะครับในการผ่าตัดนะฮะแต่ว่า คนไข้กลุ่มนี้จะมี ความเสี่ยงสูงเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เรากล่าวกันคืออายุเฉลี่ยคนไข้กลุ่มนี้ เจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป คนไข้เราเนี่ยเฉลี่ยคือแปดสิบปีเพราะฉะนั้นพออายุแปดสิบปีเนี่ยคนไข้จะมีโรคร่วม เข้ามาเกี่ยวข้องหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของการผ่าตัดก็จะสูงขึ้นตาม นะครับพอสูงขึ้นเนี่ยเอ่อเราจะทำอย่างไรให้ ลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับงั้นทาวีก็เป็นอันหนึ่งที่จะช่วยเอ่อเป็นคำตอบตรงนี้นะครับนั่นความเสี่ยงการผ่าตัดก็จะลดลงมาการความเสี่ยงการเปลี่ยนลิ้นการทำหัตถการก็จะลดลงมานะครับเพราะเราใส่สายไม่ได้ใหญ่นะไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีการเปิดหน้าอก นะแต่อย่างไรก็ตามเอ่อมันเป็นเทคเทคโนโลยีหรือวิธีการที่ค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควรนะครับต้องอาศัยทีม หลายๆทีมนะหลายๆกลุ่มเข้ามาช่วยงานนะฮะทีมสหสาขารวมทั้งแม้แต่หมอผ่าตัดเองก็ต้องมาช่วยนะครับ
อาจจะมองเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าการผ่าตัดแบบเปิดด้วยการเปลี่ยนลิ้นแบบเปิดอะค่ะเอ่อเราใช้เวลาในการรักษารวมถึงวันนอนเนี่ยอาจจะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหรือ สิบ วัน ในขณะที่การมาทำทาวีอะค่ะเราสามารถลดวันนอนได้เพราะว่าทำเสร็จเร็วด้วยการสอดใส่สายสวนแผลเล็กนะคะภาวะแทรกซ้อนน้อยเราลดระยะเวลาการนอนได้เหลือแค่สามวันบางรายเร็วกว่านั้นอาจจะ สองถึงสาม วันค่ะถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ
บางวันบางคนคนไข้กลับบ้านวันรุ่งขึ้นเลยทำเสร็จ ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเราก็ยังไม่เคยใช้แพลตฟอร์มนี้เนาะนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันพอมีแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นไปอยู่บน แพลตฟอร์มการเรียนรู้นะอันการเข้าถึง ความรู้และวิธีการต่างๆของหัตถการเนี่ย มันก็ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนการ ทำหัตถการ การประเมินคนไข้ นะความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นเราจะมีวิธีการรักษาหรือตรวจยังไงการแก้ไขอย่างไรนะครับนะรวมทั้ง การดูแลหลังผ่าตัดนะซึ่ง ทางฝ่ายการพยาบาลก็จะช่วยในการ บรรยายในส่วนนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการดูแลแบบครบวงจร นะครับและการเรียนรู้แบบครบวงจรนะจึงทำให้การพัฒนาในแง่ของเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนเนี่ยมันทำให้ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการเรียนรู้ที่มีความยั่งยืน นะครับส่วนการตรวจที่สำคัญนะในการก็เรียกว่าเป็นการ สกรีนนิ่งนะหรือว่าเบื้องต้นก็คือการทำ เอ็กโคคาร์ดิโอแกรม นะจะประเมินลิ้นหัวใจได้ว่าตีบ มากน้อยแค่ไหนความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนการทำงานของหัวใจเป็นอย่างไรนะครับ ก็ สำหรับ การดูแลตัวเองของประชาชนนะครับงั้น แน่นอนก็หมั่น ตรวจร่างกายประจำนะครับนะ check up นะแล้วก็ดูว่าเรามีอาการอะไรที่ผิดปกตินะเมื่อตรวจพบแล้ว บางครั้งอาจจะยังไม่มีอาการแต่ไม่มีอาการหมายความว่าอนาคตจะไม่มี นะครับนะอันนี้ก็จะต้องติดตามการรักการตรวจเพิ่มเติมต่อนะครับแล้วก็อาจจะต้องติดตามไปหกเดือนปีหนึ่งไม่ใช่พอตรวจเจอปั๊บก็ หายไปนะครับแล้วมาทีก็คนไข้ก็หัวใจวายหัวใจล้มเหลวนะนั่นก็แล้วการทำงานหัวใจก็แย่นะครับอันนั้นก็เป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับงั้นการเฝ้าระวังติดตามอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้สามารถป้องกันได้นะแต่ว่าการ ตรวจเจอแต่แรกนะครับการติดตาม มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับการรักษาที่เร็วและก็ปลอดภัย